ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่สวนฝรั่งนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับหกโมงกว่านะครับ แดด หกโมงกว่านะครับวันนี้กำลังห่อฝรั่งอยู่นะครับ หาแล้วห่ออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังไล่ฉีดอ่า ฉีดน้ำ ไอ้ น้ำยังก่อน น้ำส้มควันไม้อืมน้ำส้มควันไม้นะครับ <laughs> ผมผมขึ้นซื้อบ่ออกนะครับ ฉีดน้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดน้ำส้มควันไม้แล้วก็แปรงออกนะครับ เพราะว่า เอ่ออยู่น้ำ <coughs> น้ำลูกนี่นะครับ นี่น้ำลูกสิตามก้นมันจังสินะครับ บางลูกมันก็สิมีเพื่อเพี้ยนะครับ มีเพี้ยติดอยู่นะครับ ออกเป็นขาวๆอยู่นะครับ <coughs> นี่กำลังห่อนะครับ เย็บกระดาษนะครับ แล้วก็ห่อ นะครับ อืม <coughs> กำลังไล่ห่อไปเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็เย็บแนบให้มันเข้ากันนะครับ แหม อืมแนบให้มันเข้ากันนะครับ บางลูกก็สิเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ นี่อีกนี่เป็นแปลง แปลงใหญ่นะครับ เป็นแปลงแรกนะครับ มีแปดสิบห้าต้น โอ้ยมีมีมี มีเท่าใดก่อน แปดสิบห้า แปดสิบห้าเออแปดสิบห้าแล้วครับแปดสิบห้าผมก็จำไม่ได้ มีประมาณโอ้มีประมาณแปดสิบต้นนะครับ แต่ได้ห่ออีหลีนี่อยู่เล่าๆเล่าๆหกสิบกว่าต้นนะครับ แล้วก็จะมีฟังฟังทางนี้อ่ะท่านได้ท่านได้เริ่มห่อนะครับ ฟังทางนี้เป็นบางๆนะครับ <coughs> แต่มันก็สิมันสิออกเป็นรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมผมตอนแรกผมคิดว่าสิเฮ็ดเป็นรุ่นนะครับเฮ็ดเป็นรุ่นพ่อพ่อพ่อเรา เราบัดที่นี่เงินมันหน่อยนะมันได้เงินหน่อยนะครับ ผมก็สิเลยลองใหม่ ลองวิธีใหม่ก็คือเฮ็ดเป็นแบบไอ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดเย็บไอ้ห่อไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่มันก็สิมีรุ่นออกใหม่ออกมานะครับ นี่ต้นนี้ห่อหน่อยๆนะครับห่อท่านหลายๆนะครับ ตอนนี้ มันก็สิมีพวกรุ่นใหม่ที่ติดดอกออกมานะครับเนี่ย นะครับ เป็นดอกออกมานะ มีดอกออกมาหลายนะครับ ออกมาออกออกมาหลายๆเห็นเห็นเป็นหลายๆรุ่นนะครับ อันงาใดบ่มีไอ้บ่มีดอกนะครับ ผมก็สิเด็ดเด็ดยอดมันนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาจังซี่นะครับจังซี่ตอนแรกเขาเขาเขามีลูกอยู่นี่นะครับ เขามีลูกอยู่ผมก็เด็ดยอดปลายมันนี่ครับมันก็แตกออกมานะครับ มันก็แตกยอดใหม่ออกมาพอยอดใหม่ออกมามันก็สิมีดอกติดออกมานำนะครับ ช่วง <coughs> อายุนะครับ ช่วงอายุเล่าๆปีกว่าขึ้นไปนะครับ ปีกว่าปีกว่าสองปี อันนี้ก็สองปีแล้วนะครับ <coughs> สองปีต้นใหญ่แล้วนะครับนี่ลำต้นใหญ่แล้วนะครับ สองปี ลำต้นใหญ่แล้วนะครับแล้วเล่าสองปีนะครับ มันก็สิเริ่มเริ่มบ่ค่อยร่วงแล้วนะครับ เนื่องจากเอ่อ มันหาอาหารนะครับหากมันไปไกลแล้วนะครับ มันก็สิหาอาหารของมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวท้ายทางปีก็สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ ห่อไปเลยหกนะครับบ่ได้ตัดหญ้านะครับหดน้ำบ่ได้ฝนตกช่วงนี้บ่ได้หดน้ำอยู่ราวๆสองสามมื้อแล้วนะครับนี่ เพิ่นก็เย็บไหม สังเกตเบิ่งสีกระดาษครับ สีกระดาษขาวๆนี่คือเฮ็ดใหม่นะครับซุ้มนี้คือเคยถึกน้ำแล้วมันก็สิเปลี่ยนสีของมัน ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งซุ้ม ไอ้ ที่ห่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับลูกง่ายแล้วนะครับลูกมันก็เล่าๆเครื่องกับปั้นนี่แหละนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะนี่จังซี่นะครับ นี่มันก็สีขาวงามนะครับมันขึ้นอยู่กับกับลูกนะครับขึ้นอยู่กับบางลูกนะครับนี่มันก็สีขาวนะครับนี่งาม นะครับขึ้นอยู่กับบางลูกบางลูกมันก็สี ติดแมงก็มีเด้นะครับเป็นไอ้อันนั้นนะมีนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งผมเห็นลูกหนึงไว้อยู่นะครับ อยู่ประมาณนี่มั้งอันนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเบิ่ง อ๋อบ่แมนอันนี้ยังงามๆอยู่นะครับ งามๆขายได้นะครับ ลูกใดบ่นะครับ มันก็สิมีไอ้ ลูกใดบ่นะครับ มันก็สิเป็นไอ้เขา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 เอิ้นนี่ยังกับขวัญ แอทแทกโนต อ่ามันสิเป็น แอทแทกโนต นะครับมันสิเป็นแปลงไอ้นั่นไอ้ คล้ายๆไอ้ คล้ายๆเพี้ยเขาไปกินนะครับ แอทแทกโนต ผมหาบ่เห็นแล้ว ใส่บุ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหากันแป๊บหนึ่งนะครับซุ้มนี่ก็งามนะครับนี่สวยผิวสวยนะครับนี่ ก็จะผิวสวยนะครับ ผิวสวย นะ เราจะเฮ็ดไปเรื่อยๆหน่วยใดแอทแทกโนต รู้ว่าเห็นไหมที่ว่าเจะคลองเห็นไปไหม ไหน หน่วยนี้ป่ะ เนี่ยนะเดี๋ยวนะครับ โอ้กล้องเออนี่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  นี่เป็นแอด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 โนตนี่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 มันจะเป็น อืมเป็นเพี้ยนั่นแหละนะครับนี่นี่ว่าเพี้ยอยู่ข้างใน นะครับเป็นแอทแทกโนตก็มีนะครับมันก็สิติดออกมามันมันมันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอินซี่นะครับ อินซี่มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าพยายามเฮ็ดให้มันร้อยเฮ็ดให้มันได้หลายที่สุดนะครับมันก็เฮ็ดให้มันได้หลายที่สุดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ แปลงต่อไปนะครับแปลงข้างบนห่อลายนะครับบางต้นนี่ โอ้ ห้าสิบหกสิบลูกนะครับนี่คือยังคือยังต้นนี่ <laughs> หาจากภาคเลยนะครับนี่ใบก็หน่อยอีกเลยครับนี่ผมก็เด็ดยอดมันนะครับนี่ ผมก็เด็ดยอด ผมก็เด็ดยอดมันนะครับยอดมันมันสิแตกออกมาใหม่เดี๋ยวมันก็สิมีเอ่อนี่นี่มันก็สิติดดอกขึ้นมานำนะครับ นี่มันแตกออกมาใหม่มันก็สิติดดอกมาขึ้นมานำ อ่าพอมันติดดอกขึ้นมานำมันก็สิกลายเป็นรุ่นต่อไปนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆพอเริ่มห่อนะครับพอเริ่มห่องาใดที่มียอดนะครับผมก็สิเริ่มมาไล่ ไล่เด็ดยอดมันนะครับเพื่อที่ให้มันอันนั้นออกรุ่นออกเป็นรุ่นต่อไปนะครับ <coughs> นี่จังซี่นะครับ ทิ้มไว้ยักสามสี่คู่ใบก็ได้นะครับหลังจากหน่วยมันนะครับนี่จังซี่ นะครับเราก็ทิ้มไว้สามสี่คู่ใบอ่าเฮาก็เด็ด พอเด็ดยอดนะครับพอเด็ดยอดออกผมก็ล่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิเริ่ม ออกชุดใหม่มานะครับเฮ็ดก็ผมก็เลยว่าสิเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้มันสิบ่ <coughs> เพราะว่ามันสิอันนั้นนะครับ สิได้มีรายได้ตลอดเฮาก็ย่างมาห่อนำตลอดเพราะว่าเฮาก็อยู่กับสวนนำนะครับช่วงเช้าๆนี่ผมก็สิอยู่กับสวนนะครับ อยู่กับสวนแล้วก็ไอ้ คลองใส่ไก่น้ำแห้งนะครับ <laughs> อยู่กับสวนนะครับบ่ได้ไปบ่ได้หยังช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายผมก็สิออกไปหาเงินจังซี่นะครับไปงานไอ้ไปขายของนำตลาดนะครับนี่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็คักแห้งนะครับต้นนี้ เอาละสี่สามสี่สามสิบสี่สิบนะครับนี่มันก็สิมีรุ่นต่อไปนี่ครับมัน นี่ครับมันย้อนย้อนย้อนมันย้อนมันเดินแตกออกมาไหมนะครับนี่ นะครับเด็ดออกมานะครับเดี๋ยวยักสามสี่คู่ใบพอเริ่มห่อปูผมก็เด็ดเลยมันสามสี่คู่ใบช่วงที่มันเป็นดอกกับละเล่าเดือนกว่านะครับช่วงที่เป็นดอกนะครับ ละเล่าเดือนกว่ามันก็สินั้นมานะครับนี่ยังสีมันก็สิมีออกมาใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้มาห่อมันนะครับนี่ รุ่นทางพี่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้มาห่อมัน นะครับนี่อันนี้ก็ลูกง่ายแล้วนะครับนี่ นี่นี่ผมเด็ดออกนี่เห็นไหมครับเป็นขาวๆนี่ ขาวๆ มันจะมีเพียอยู่ข้างในนะครับ อืมก็มาฉีดฉีดแล้วก็แปรงออกนะครับเอาแปรงสีฟันนะครับเฮ็ดทีละหน่วยทีละหน่วยไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับเฮาเฮ็ดสายเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆของผมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดของเจ้าของเองนะครับอืม นี่ นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ลองปรับใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมกลับไปเบิ่งน้ำสวนอื่นเพิ่นคือกันนี่จังซี่มันถือเพียนะครับนี่มันบ่งามเห็นบ่ นี่จังซี่มันบ่งามสิได้เด็ดทิ่มนะครับ เด็ดออกใหม่นะครับตัดออกใหม่แล้วให้มันแตกออกมาใหม่นะครับ จังซี่เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ขึ้นก็คือ นี่ครับเป็นเพียเห็นบ่ นี่แหละปัญหาโรคแตกของอินทรีย์นะครับ อืมนี่เพียเห็นบ่ ถิ่มลงคลองน้ำนะครับ อืมเดี๋ยวหักออกกัน อืมนะครับก็ต้องได้หักออกจังซี่นะครับ แล้วก็ถิ่มลงคลองไปนะครับอย่าไม่ให้มาไก่นะครับ นี่จังซี่ นะครับ อืม สิหักออกไปนะครับ โอ้ต้นนี้คือเป็นลายแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาใหม่ครับอย่าไปเสียดายนะครับ หักแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ หากทีมไทยอันนั้นไทยถอยหลังอยู่ไรนะครับมันย้อนแสง นะครับตะเว้นขึ้นนะครับทางทิศตะวันออกนะ นะครับมันก็จะห่อไปเรื่อยๆของผมก็ห่ออันนี้เป็นเอ่อจิมจูแดงเบอร์สามนะครับ ข้างใน เนื้อใบก็คล้ายๆเอ่อ หงเป่าสือนะครับแต่ว่าใบหน่อยกว่าน้อยใบมันสิบางกว่านะครับ กิมจูแดงเบอร์สามมีต้นหนึ่งนะฮะอันนี้กิมจูกิมจูใบมันสิหนากว่านะครับแต่จับเบิ้งใบสีหูเลยนะครับอยู่ข้างๆกันแล้วสีกับสีต่างสีใบกับสีต่างกันนะครับอันนี้สิไอ้กิมจูนี่สิใบสีสีอ่อนกว่านะครับใบกว่าแต่ใบง่ายๆคือกันเนี่ยแหละครับแต่แต่มันบางกับมันมันหนานะครับกิมจู นะครับกิมจูแดงเบอร์สามอ่าสีลูกทั้งในนะครับก็สิเป็นคือจังไอ้หงเป่าสือเลยนะครับเพราะว่าไอ้เนื้อทั้งในแดงคือกันแต่รสชาติก็ยังยังคงเป็นจิมจูอยู่นะครับ ยังคงเป็นจิมจูอยู่นะครับมีอยู่สามต้นนะครับบ่ได้บ่ บ่ท่านได้ตอนไว้นะครับมีสามต้นนะท่านได้ตอนไว้ โอ้แมงมีเริ่มหลายแล้วนะครับ แมงมีแล้วพอแดดออกแมงมีก็สิเริ่มหลายขึ้น <laughs> นะครับ สิอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่สวนนะครับแล้วก็สิมีไอ้ ไอ้เฟิร์นนะครับเฟิร์นอยู่สองต้นนะครับนี่ เดี๋ยวพายางไปอยู่สุด สุดสวนนี่นะครับเดี๋ยวสิได้ห่อนะครับ นี่เฟิร์นนี่เฟิร์นอยู่สองต้นใบหน่อยเลี้ยวนะครับ เนี่ยเฟิร์นนะครับเฟิร์นหงมี่นะครับอยู่สองต้นเนี่ย นี่ต้นหนึ่งนะครับ เฟิร์นเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับเป็นจังไงนะครับเดี๋ยวตอนเก็บหน่วยจะอัปเดตไปเรื่อยอันนี้เป็นสวนฝรั่งนะครับสวนฝรั่ง เป็นแปลงของฝรั่งข้างบนก็สิเป็นแปลงไม้ผลนะครับก็สิมีพวกอ่าอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดพวก ลิ้นจี่พวกทุเรียนนะครับทุเรียนมีอยู่สองต้นนะครับบ่รู้สิไปแนวใดทุเรียนนะครับแต่ก็ต้นใหญ่แล้วล่ะนะครับ ต้นใหญ่ละสองเมตรกว่าแล้วสามเมตรแล้วนะครับ แล้วก็สิมีกระท้อนต้นหนึ่งนะครับมี อ่าลำไยคิดตันนะครับลำไยก็สิมีพวงทองต้นหนึ่งนะครับเป็นอีดอต้นหนึ่งนะครับข้างบน นะครับ <coughs> มีบักม่วงอยู่ต้นหนึ่งพันมะพร้าว อ่าน้ำหอมมะพร้าวกะทินะครับ มีหลายอย่างนะครับเป็นข้างบนมะพร้าวนะครับพยายามเฮ็ดให้มันเป็นสวนผลไม้นะครับเนื้อที่ของผมประมาณหกไร่ นะครับสิอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ